สวัสดีค่ะ นานแล้วนะคะไม่ได้ลงคลิปกรีดยางนะคะ วันนี้ก็มากรีดยางนะคะ มีอากาศก็เย็น หน้าหนาวนะคะช่วงนี้ก็มากรีดยางสวนย่าทวดนะคะ ช่วงนี้น้ำยางก็เริ่มไหลน้อยแล้วนะคะ เพราะว่าใบเริ่มร่วงแล้วนะคะ นี่เราก็คุยไปด้วยกรีดไปด้วยนะคะนี่ ใบก็ร่วงลงถ้วยยางนะคะ นี่ต้องเก็บออกตลอดเลย ว่าไม่ไหลมันก็ยังไหลดีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม มัน ไหลแต่ว่ามันไหลน้อยลงมากๆแล้วเพราะว่า ใบมันร่วงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปต้นถัดไปนะคะ จะแวบ สูงหน่อยนึง ช่วงนี้ก็อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ นะคะ ต้นนี้มันสูง ยิ่งตอนเช้านะคะ โอ้โห น้ำยังกับน้ำแข็งเลย อากาศเย็นมากเลย ตรงนี้มันก็แกะออกมานี่นะคะ หนาเลย นี่นะคะ นี่มันไหลน้อย คือยางเราได้หลายมีดแล้วนะ แต่ว่า มันเริ่มไหลน้อยแล้วใบมันก็ร่วงก็เริ่มเหลือแต่กิ่งแล้วอะ ทุกคนดูสิคะเนี่ยใบมันเริ่มแดงๆแล้วเห็นไหมคะ นี่ข้างบนเนี่ย อุปกรณ์เราก็เช่นเคยนะคะ มีดกรีดยาง กระเป๋าใส่โทรศัพท์ แล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลย ยาจุดกันยุง ทุกคนเห็นไหมเอ่ยนะ ใบร่วงจนจะไม่เหลือแล้วว่า อีก ไม่นานคงต้องได้ ปิดหน้ายางแล้วนะคะ นี่ อีกสักประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละค่ะ เพราะว่าน้ำยางเริ่มไม่ไหลแล้วอ่ะ อีกอย่างมันอยู่บน มันก็เลย ใบร่วงไวไม่ค่อยต้นยางไม่ค่อยได้น้ำมันก็จะ ร่วงไว ไหลน้อยต้นเนี้ยไหลน้อย แต่บางต้นต้นใหญ่ๆก็ไหลเยอะ บางทีก็ปวดหลังต้องกรีดยาง นี่นะคะ เนี่ยใบไม้มันร่วงอ่ะบางทีมันก็เต็มถ้วยยางเลยเนี่ยต้องได้เก็บออกนะคะเนี่ย ช่วงนี้ราคายางก็ ลดลงนะคะตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ย นี่ดูโอ้ต้นนี้ทุกคนดู ทุกคนดูต้นนี้ไหลดีอยู่นะนี่ ดูสิคะนี่ ติ้งติ้งติ้งก็ไหลดีอยู่นะ คนดูมือ แพ้น้ำกรดนะคะเนี่ยแพ้น้ำกรดดูเป็นแผลไปหมดเลยล่ะ เป็นทั้งนิ้วเลยเนี่ยแพ้แบบรุนแรงมากๆเลย เดี๋ยวปิดก่อนนะคะเดี๋ยวหน้าดำนี่ก็ดำหมดแล้วนะคะ แดดมันแรง ลมก็แรงนะคะ มากรีดให้ดู
Oh my god.
ค่ะ นี่ก็ นี่นะคะนี่ดู ตรงลิ้นมันก็จะหนาแล้วนะคะเราเสียดาย เราก็จะลอกออกมาโอ้เสียดายก็ได้ลอกออกมาอย่างนี้ อย่างเหนียวเลยนี่นะคะ ต้นนี้ก็ไหลดีนะทุกคน ส่วนถ้วยนี้ถ้วยน้อยก็จะเต็มถ้วยแล้วนะคะนี่ทุกคน เป็นไงคะวันนี้เราก็พา มากรีดยางมาชมบรรยากาศสวนของเรานี่ อันนี้คือดอกไม้ป่านะคือ ถ้าถ่ายไกลๆมันก็สวยนะคะเนี่ยมันขึ้นสูงท่วมหัวเลย ไม่ได้ตัดนะตัดรอบเดียวแล้วก็ไม่ได้ตัดอีกเลย แต่ไม่เป็นไรแล้วเราปิดหน้ายางแล้ว นี่นะคะสวนยางกรีดกลางวัน อีก 4-5 เดือนกว่าจะได้เอ้ยไม่ใช่สิ พักประมาณ4 เดือนค่อยมาเริ่ม ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็เริ่มเปิดหน้ายางนะคะ เราก็มากรีดตัวนี้ หน้ายางต่ำนะคะเนี่ยกรีดยางก็ ไม่เก่งหรอก กรีดปีแรกของเราเลยนะคะเนี่ยกรีดยาง ไหลดีนะคะเนี่ยทุกคนดู มาแล้ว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 เนี่ยทุกคนดู ไหลดีมากเลย อันนี้เป็นมีด ที่สี่นะคะ บางต้นก็ไหลน้อยไหลเยอะแล้วแต่ต้นต้นไหนอ้วนก็ไหลเยอะต้นไหนน้อยก็ ไหลน้อยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็ ขอตัวไปกรีดยางก่อนนะคะ เดี๋ยวงานไม่เสร็จนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะเข้าไปรับดูรับชมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ